สนุกสนุก
วันนี้เราจะยำครับ
ยำครับผมยำยำฮะ
ยำแน่นอนครับ เราหรือเขา อภิเษกวันนี้เราหรือเขาจะถูกยำ
แพ้แล้วแพ้เล่า
เราต้องทำให้บอยท่าพระจันทร์รู้ว่า ทีมเราเพื่อนกันเป็นไง เละขนาดไหน
มึงไม่ ไม่ครบโหลแล้วกัน ไม่ครบโหลแล้วกัน
ไม่ครบโหลแล้วกันอันโธ
ไม่ครบ่โหลแล้วกัน
ไอ้ครับ สายเพชรฆาต
ตอนนี้เหลือใครบ้างเชียร์เรามาเดินเรียกพวกเรามาจะได้เรียกมา
วันนี้เราจะขอโดนสักหกศูนย์ก็พอ
โอ้โหประสบความสำเร็จ
เรียกเข้ามานี่เลยไปเชียร์ไปดูบอกเรียกมาเอาจะได้มาถ่ายรูปทีเดียวจะได้เปลี่ยนสภาพจะได้ออกไปวอร์ม
เตรียมตัวก่อนเตรียมตัวก่อน ป๊อปด้วยป๊อป วันนี้มาเตะบอลกับทีมบอยท่าพระจันทร์ที่สนามอัลไพน์นะครับ ตอนนี้สกอร์หนึ่งหนึ่งอยู่นะครับ เรายิงนำก่อนนะ นี่ตัวสำรองนะครับไอ้ยนี่ตัวจริงตัวสำรองเล่นอยู่
นี่แหละมามาเดี๋ยวไปไปแลกที่
วันนี้ เรา
ไปแลกมาเลย
เราแพ้แต่สมศักดิ์ศรีนะ
แลกพี่เองมาเตอร์ไม่
เพราะว่าเนาะทีมเขาทีมเขาเป็นทีมที่ ทีมวัยรุ่นนะ เรา
คุณเชียนคุณเชียน
นั่นนั่นนั่นบอลไม่เล่นเล่นแต่หญิง
เดี๋ยวผมแก้เกมนิดนึงแก้เกมนิดนึง
วันนี้วันนี้แม่งสกอร์เป็นไง สบาย สบาย
วันนี้
จ้า แก้เกมนิดนึง
เฮ้ยเอก
จ้าพิมพ์นี้นะ
เอกฉลองลองดาวซันโวหน่อยของ
จ้าพิมพ์นี้
สุดๆ
เราอ่ะ
ต้องอย่างนี้
นี่ลองดาวซันโวลองดาวซันโว
ต้องส่งบอลอย่าง
กี่ลูก
ไอ้ไอ้ต้มยิงกี่ลูกต้องห้าลูกใช่ไหม
นี้ครับ ออกไปอย่างนี้
ต้มยิงห้าลูกใช่ไหมไอ้กราฟลองดาวซันโว
ให้น้องมาเล็กนิดเดียว เฮ้ย
เตะเสร็จแพ้เสร็จก็มานั่งโม้กัน
น้อยไอ้น้อย
ว่า
มันถึงเวลาหรือยังที่เราจะหานักเตะผู้หญิงเข้าทีมพี่
ผมว่าอย่างนั้นเลยพี่
อย่าดีกว่าไหมเดี๋ยวผมออก ไม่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 เอาน้องผู้หญิงเข้าทีมว่ากับเอาลูกหลานมาเล่น
อ่า
เอาลูกหลานมาเล่นก็
ไอ้กราฟไอ้กราฟหาหาน้อง
มันจะได้มันจะได้เห็นว่า เออพี่นอยกับพี่ตุ๊กเนี่ยควรจะนั่งได้แล้วอะไรอย่างนี้ไง
โอ้โหจัดตัวทีไรแม่งผมกับพี่ตุ๊กแม่งอยู่ด้วยกันทุกทีเอ้ยจำไว้นะพี่หลายหลายแมตช์แล้วนะ
เฮ้ยแล้วแล้วไม่มีใครรักพี่ตุ๊กเหรอ?